โอเคนะครับ สวัสดีครับนานาทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่งนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ วันนี้เราจะมาริวิวของนะครับ เราจะมาแกะกล่องดูนะครับ อยู่ในนี้มันจะมีของอะไรที่ผมสั่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาลุ้นดูนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ เรามาเปิดดูนะครับ สั่งประมาณ 2-3 วันนะครับ จากช็อปปี้นะครับ จากน้าคนหนึ่งนะครับ จำชื่อร้านไม่ได้นะครับ ค่อนข้างเบาอยู่นะครับ มาลุ้นดูนะครับ ผมสั่งอะไรครับ นานาคิดว่าผมสั่งอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ นี่นะครับ มีเท่านี้ อันนี้ก็คือเป็นน้ำมันนะครับ เอาไว้หยอดลูกปืนนะครับ เบริ่งนะครับ นี่เป็นน้ำมัน ตัวนี้ผมสั่งจากช็อปปี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 60 บาทนะครับ ค่าส่งประมาณ 34 บาทประมาณนั้นนะครับ ทั้งหมดน่าจะ 105 บาทนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็มีอะไรอีก นี่ครับ นี่เป็นชื่อร้านที่ผมสั่งนะครับ ชื่ออะไรอ่านไม่ออก นี่ครับเป็นชื่อร้านที่ผมสั่งครับนี่ ถ้าใครอยากจะสั่งก็หาในช็อปปี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้นะครับ จะขึ้นนะครับนี่ อ่านไม่ออก โอเคครับ เรามาแกะดูนะครับ สัมผัสดูว่า นี่น้ำหนักก็1 ขีด 2 ขีดประมาณนั้นครับ 1 กรัม 2 กรัมประมาณนั้น ครั้งแรกที่ผมจะใช้นะครับ น้ำมันหยอดลูกปืนของรอกนะครับ นี่ คราวก่อนผมใช้น้ำมันที่เขาแถมมานะครับ แต่ใช้มานานนะครับ เพิ่งหมดวันนี้นะครับ เพิ่งมาหมดนะครับ ผมก็เลยสั่ง ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะลื่นไหมครับ หมุนลื่นไหมครับ โอเคนะครับ ลองใช้ดู โอเคนะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์เยอะๆ กดไลค์เยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วย มันต้องมีนะครับ ไว้หยอดลูกปืน หยอดเฟืองก็ได้นะครับ หยอดตัวหนอน ตัวหนอนเขาควายนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วย